สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ขุนกะเพราได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าด่วนกระทรวงความมั่นคงลาว เดือด ประกาศคนไทย อย่าจุดๆๆออกคำสั่งปิดทุกด่าน ห้ามคนไทยเข้าประเทศ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ประเทศลาวในอดีตนั้นเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มาชนิดที่ว่า เพิ่งเคยเกิดขึ้นมาไม่กี่ปีนี้เขื่อนในประเทศลาวแตก พอเขื่อนแตกทำให้น้ำที่บรรจุเขื่อนได้ไหลทะลักมาทำให้พื้นที่บริเวณตอนล่างของเขื่อนเกิดน้ำท่วมอย่างหนัก เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว ทางฝั่งของประเทศลาวเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือดูแลประชาชนของตนเองได้อย่างทันท่วงที เพราะเครื่องมือเครื่องใช้เรือหรืออะไรต่างๆของทางรัฐบาลลาวมีไม่เพียงพอ กระบวนการที่จะเข้าไปช่วยเหลือไม่มีคุณภาพ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าประเทศลาวนั้นเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาเหตุการณ์ครั้งที่ประเทศลาวน้ำท่วมมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากทำให้ประเทศลาวเดือดร้อน ทุกประเทศทั่วโลกเมื่อได้รับข่าวสารว่าลาวนั้นโดนน้ำท่วมประชาชนคนลาวได้รับความเดือดร้อน ต้องการที่จะให้ต่างชาติเข้าไปช่วยเหลือ คนทั่วโลกก็ได้อาสาไปช่วยเหลือ มีการบริจาคหลายร้อยพันล้าน หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่ได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือ คนไทยทั้งแผ่นดินมีจิตใจดี ลุกขึ้นมาบริจาคสิ่งของอาหารแห้งเงินบริจาค กู้ภัยต่างๆก็ได้เดินทางเข้าไปในประเทศลาว แต่ในเหตุการณ์นั้นๆ เมื่อคนไทยได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาว มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ต้องขออนุญาตเข้าไปช่วยเหลือคนลาวในประเทศลาว ติดขัดในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของหน่วยความมั่นคงของลาว ไม่อยากจะให้เรานั้นเข้าไปช่วย ก็เลยเป็นปัญหากับทีมกู้ภัย แต่คนลาวก็ขอบใจอย่างมาก ที่คนไทยนั้นเข้าไปช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาวมันก็เกิดความไม่พอใจกับคนลาวที่เป็นเจ้าหน้าที่ ตอนที่เดือดร้อนก็อยากให้ไปช่วย แต่พอคนไทยเข้าไปช่วยเหลือแล้ว คนที่ไม่ประสงค์ดี คนที่ไม่ชอบคนไทยมันก็มี คนลาวกับประเทศไทยถึงแม้จะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนั้น ใช่ว่าคนลาวจะชอบคนไทย คนลาวเป็นส่วนมากไม่ชอบคนไทย คนลาวเป็นส่วนมากก็ชอบคนไทย บางคนก็ด่าว่าเสือก แทนที่จะได้รับคำขอบคุณ แต่กลับได้คำดูถูก ด่าทอ ทีมกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวได้มีการพูดจากระทบกระทั่งกับความขัดแย้งในการเข้าไปช่วยเหลือ สิ่งที่ไทยนั้นบริจาคไปเจ้าหน้าที่เอาไปแบ่งให้กับญาติตัวเอง ไม่ตกไปถึงชาวลาว เอาอันเก่าไปให้ชาวลาวแทนไม่ถึงมือชาวบ้านรวมถึงเงินด้วย ลาวจะทุกข์ยากยังไงก็ตามน่ะไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปช่วย เมื่อไม่กี่วันมานี้เองทางกระทรวงความมั่นคงของลาวได้มีการประชุม หารือลงความเห็นว่าประเทศไทยยังเป็นภัยต่อประเทศลาวอยู่เป็นศัตรูของประเทศลาวอยู่คนลาวยังมองไทยนั้นเป็นศัตรูอยู่ห้ามด่านทุกด่านที่เป็นด่านติดต่อระหว่างไทยกับลาวห้ามเปิดด่านให้กับกลุ่มคนไทยที่เดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาวเป็นเด็ดขาดซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าดีมากที่เขาประกาศตรงๆไม่อิดออดจะไม่เป็นภาระและพันธะกับใครเราอยากช่วยคนที่ลำบากแต่เขาไม่ต้องการช่วยคนไทยดีที่สุดชาติใครชาติมันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าในเมื่อลาวเขาไม่ต้องการให้เป็นบุญคุณต่อกันก็ดีน่ะไทยอย่าเสือกเขาก็ด่าถูกต้องแล้วประเทศเวียดนามโน่นน่ะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับลาวของเขาไทยเราควรจะระวังควรจะอยู่เฉยๆในเมื่อเขาไม่เห็นค่าความดีที่ไทยนั้นช่วยเหลือให้เวียดนามบ้านพี่เมืองน้องของเขาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันเอาเองอันนี้น่ะจริงๆนะคนลาวเคยมาทำงานที่บริษัทที่ไทยคนลาวเขาไม่ได้มองคนไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องเลยนะไม่ต่างกับเขมรมานะครับคอมเมนต์ว่าห้ามคนลาวเข้าประเทศไทยแรงงานออกไปให้หมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปิดด่านปิดประเทศไปเลยไม่ต้องเปิดยิ่งดีนะเลิกคบปิดถาวรไปเลยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Want to Tell ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ลาวเฮลั่นไทยสัมปทานแค่ ยี่สิบห้า ปีแถมสร้างใหญ่ที่สุดในอาเซียนให้ลาวซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ นักลงทุนไทยเตรียมสร้างโรงผลิตไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอยู่ที่ประเทศลาวและที่สำคัญที่สุดก็คือโครงการนี้มีระยะเวลาสัมปทาน ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะตกเป็นของประเทศลาวงานนี้นักลงทุนไทยได้ใจคนลาวไปเต็มๆในช่วงแผนการและการลงทุนทางรัฐบาลลาวนั้นได้เซ็นสัญญาให้สัมปทานโครงการไฟฟ้าพลังงานลมที่มีการผลิตตามสัญญา หกร้อย เมกะวัตต์ ในแขวงเซกองและแขวงอัตตปือทางตอนใต้ของประเทศลาวโดยได้เซ็นสัญญากับบริษัท มอนศูนย์วินพาวเวอร์จำกัดของนักลงทุนไทยที่มาสร้างตั้งอยู่ที่ประเทศลาวโดยเมื่อ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ภายหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาสัมปทานบริษัทผู้พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมแห่งนี้ก็ได้เริ่มเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการก่อสร้างและก็ยังได้เตรียมการชดเชยผลกระทบต่อชาวบ้านอีกด้วย การก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมแห่งนี้จะมีกังหันลมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต้น โดยเริ่มก่อสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม และจะก่อสร้างสำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะส่งออกและขายไฟฟ้าให้แก่ประเทศเวียดนามที่เป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า ตามสัญญาการซื้อขายไฟฟ้ากับประเทศเวียดนาม ยี่สิบห้า ปี ส่วนเรื่องการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมได้เก็บข้อมูลครบถ้วนแล้ว ไม่มีการยกย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่ไปอยู่ที่อื่น เพราะโครงการไม่ได้สร้างขึ้นในเขตชุมชน แต่ถูกสร้างขึ้นที่ภูสูง แต่ก็จะมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบสูญเสียที่ดินทำกินทำการเกษตรจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม บ้าน และมีเกือบ สี่ร้อย ครอบครัว และทางเจ้าของโครงการแม้จะทำการชดเชยค่าเสียหายให้กับทุกคน เกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ไม่มีครอบครัวใดถูกยกย้ายออกจากพื้นที่ และดีใจที่บริษัทต่างชาติเข้ามาพัฒนาด้านพลังงานสะอาด ซึ่งจะช่วยส่งเสริมด้านของเศรษฐกิจสังคมในพื้นที่ให้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต อยากให้บริษัทผู้พัฒนาโครงการช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน ให้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ภายหลังที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ไทยไม่ชอบคนเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใคร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้ารัฐบาลลาวคิดได้ฉลาดส่องใสสมชื่อ ก็พัฒนาชุมชนบริเวณนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สบายๆแบบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยไม่อิจฉาลาวแต่ยินดีด้วยลาวจะได้พัฒนาต่อไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสวยงามมากดูไฮโซ แถมเป็นพลังงานสะอาดด้วย เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยครับ ที่ไทยเห็นแถวเขื่อนลำตะคองนะ แต่ไม่อลังการขนาดนี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอายุการใช้งานมันใช้ได้ สามสิบ ปี แต่อายุการใช้งานจริงน่ะมันแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เป็นช่วงทำ break even หลังจากนั้นน่ะค่า maintenance มันจะสูงขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุอายุสัมปทานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีครับ คิดง่ายๆนะครับ เวลาเราซื้อรถยนต์น่ะ ผู้ผลิตรถยนต์เขาย่อมรู้อยู่แล้วว่า อะไรจะเสียภายในเวลากี่ปี เช่น ถ้าเขารู้อะไรเสื่อมเร็วที่สุด ภายในเวลา สามถึงสี่ ปี เขาก็จะรับประกัน สาม ปี ไม่มีบริษัทไหนรับประกันเกินกว่า ค่าเสื่อมหรอหรอกครับ มันจะกลับไปเป็นภาระให้กับผู้ผลิตครับ เช่นกัน มอเตอร์ผลิตไฟฟ้า มันก็จะมีอายุการใช้งานของมันครับ มันจะเป็นภาระให้กับรัฐบาลลาวในอนาคตครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศลาวมีพื้นที่หลาย สามารถติดตั้งพลังงานลมได้ เคยมีบริษัทพลังงานลมคิดจะทำที่ไทย แต่ติดตรงที่เรื่องของปัญหาการรุกป่า ส่วนสัมปทาน ยี่สิบห้า ปีน่ะ ไทยคงดูแล้วว่าคุ้มกับการลงทุน เพราะอายุการใช้งานอาจมีการเสื่อมสภาพที่ต้องซ่อมบำรุงหลังจากนั้น หากลาวยังต้องพึ่งพาไทย ให้ดูแลรักษาก็อาจจะต่อสัมปทานและเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวลาวนั้นมองเห็นประโยชน์ และไม่ต่อต้าน ซ้ำยังบอกว่าดีกว่าสร้างเขื่อน อีกทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะ เรียกว่าวินวินทั้งสองฝ่ายเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ